สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่งานเปิดตัว Kia อี วี สอง รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ อี วี ไนน์ และ อี วี ไฟว์ ซึ่งเป็นรอบสาธารณชนนะครับ นี่ดูมีคนให้ความสนใจอยู่ไม่ใช่น้อยเลยเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าเกียจะมาทำอะไรในเมืองไทยอย่างไรรวมถึง สอง รุ่นที่เขานำมาเปิดตัวในคราวนี้ คือ Kia EV ไนน์ และ Kia EV ไฟว์ เรื่องราวจะเป็นไงตามมาดูกันครับ ขออนุญาตเล่าในส่วนของแผนการทำตลาดของเกียในประเทศไทยก่อน เกียในประเทศไทยณเวลานี้เป็นการเข้ามาทำตลาดของบริษัทแม่โดยตรงนะครับ ตัวแทนจำหน่ายเดิมคือยนต์กิจนั้นสิ้นสุดสัญญาไปเป็นที่เรียบร้อยนะ terminate ไปแล้ว ตอนนี้เป็น KIA Thailad ซึ่งบริหารงานโดยเกียร์มอเตอร์จากประเทศเกาหลีนะครับ โดย สอง รุ่นแรกที่เขานำเข้ามาทำตลาดนะ ที่เป็นรถแบบ อี วี ก็คือเจ้าตัว อี วี ไนน์ คันนี้นะครับ และอีกหนึ่งรุ่นก็คือเจ้าตัว อี วี ไฟว์ นะครับ โดยการตั้งเป้าในปีนี้เขาบอกไว้แล้วนะครับว่าเขาตั้งเป้าขอแชร์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดรถยนต์ เอ็ม พี วี และรถยนต์ เอส ยู วี Compact นะครับ สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นยอดประมาณเท่าไหร่ก็เราคำนวณไว้ให้แล้วอยู่ที่ประมาณ สี่พัน คัน และเจ้า อี วี ไฟว์ อี วี ไนน์ ขออภัย อี วี ไนน์ คันนี้เขาบอกไว้ว่าจะมีสัดส่วนอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั้งหมดของเกียในปีนี้นะครับ ซึ่งก็เราคำนวณให้ง่ายๆ เขาตั้งเป้าอยู่ที่ประมาณ สองร้อย คัน อี วี ไนน์ เปิดตัวด้วยราคา สามล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทในรุ่น Earth และอีกหนึ่งรุ่นที่คุณเห็นอยู่นี่ก็คือตัวรุ่น จี ที Line นะครับ จี ที Line นี่ถือว่าเป็นตัวท็อปราคา สามล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถามว่าราคาสูงไหมในมุมของผมค่อนข้างสูงเลย เราได้สอบถามผู้บริหารแล้วว่า เอ๊ะ ทำไมราคาถึงค่อนข้างสูงแบบนี้ ทางผู้บริหารเขาตอบว่าแล้วว่าให้มาดูที่ตัวรถก่อนนะครับ ตัวรถเนี่ยมีอุปกรณ์มีออปชันมีฟังก์ชันต่างๆ ที่ให้มาชนิดที่ไม่มีใครให้ในตลาดนี้ เจ้า อี วี ไนน์ เนี่ย คันนี้ถือว่าเป็นรถใน S เป็นรถ เอส ยู วี ในระดับที่เรียกว่า D segment คือไซส์ใหญ่สุด ถ้าเปรียบเทียบคู่แข่งโดยตรงแน่นอนครับ เขาอยู่ในคลาสเดียวกับ Mercedes จี แอล เอส บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ เจ็ด อะไรทำนองนั้นใหญ่กว่าตัว Cayenne คือเป็น เอส ยู วี ที่ไซส์ใหญ่มากๆนะครับ และที่บอกว่าหนึ่งเดียวในตลาดเพราะคันนี้เป็นรถ อี วี ซึ่งใน segment นี้ยังไม่มีใครมีนะครับ ความพิเศษของตัวนี้ก็คือเบาะและอุปกรณ์ฟังก์ชันต่างๆ ใส่มาให้อย่างเต็มครบถ้วนที่สุด ความสวยงาม เป็นเรื่องนานาจิตตังแล้วแต่คุณ ถามว่าทำไมราคาถึงสูงขนาดนี้ ถ้าในอังกฤษเองก็ขายอยู่ประมาณสามล้านสี่แสนบาทสำหรับ จี ที Line คือที่เมืองไทยเนี่ยเราแพงกว่าเขาที่อังกฤษนะ แพงกว่าที่อังกฤษเพราะเป็นพวงมาลัยขวาเหมือนกัน อ้างอิงตรงนั้นแพงกว่ากันประมาณ สี่แสน ถามว่าทำไมเราถึงแพงกว่า ง่ายๆครับ ภาษีอากรนำเข้าในประเทศไทยเนี่ยครับ สำหรับรถนำเข้าจากประเทศเกาหลีอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคันนี้ก็จะราคาค่อนข้างสูงแบบที่คุณเห็นอยู่แบบนี้ แต่ถ้าคุณชอบ ถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะครับ ก็ทีมผู้บริหารบอกแล้วว่าให้มาดูตัวจริงกันก่อนว่าชอบหรือไม่ชอบสำหรับผมเนี่ย เอส ยู วี ไซส์ใหญ่ขนาดนี้กับราคาขนาดนี้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบความแตกต่างมากน้อยแค่ไหนอย่างไรสำหรับแบรนด์อย่าง Kia นะครับ มา ตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวที่ทำยอดขายอะไรมากมาย แต่เรามองว่าเขาเอามาเพื่อสร้างแบรนด์ ซึ่งเขาก็ไม่ได้พูดชัดเจนว่า Kia จะเป็นแบรนด์พรีเมียมนะครับ แต่จากที่เราเห็นการตั้งราคาจากการที่เราเห็นการใส่ออปชันฟังก์ชันต่างๆ ที่ใส่มาให้อย่างครบถ้วนขนาดนี้ก็บอกเลยนะครับว่าเรารู้สึกได้เลยว่าเขาพยายามทำแบรนด์ให้กลายเป็นแบรนด์แบบพรีเมียม แต่ตัวขายหลักจริงๆ อยู่ที่ไหนอยู่ที่คันนี้ครับ เจ้า Kia EV ไฟว์ คันนี้เอามาโชว์ให้ดูเฉยๆ การเปิดเผยข้อมูลรายละเอียดต่างๆ จะมีขึ้นในช่วงมอเตอร์โชว์รวมถึงราคาค่าตัวนะครับ หลายคนอยากรู้แล้วว่าคันนี้จะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ ขออนุญาตบอกแบบนี้เลยตั้งแต่ต้น ตัวนี้ EV ไฟว์ นำเข้ามาจากประเทศจีน เพราะฉะนั้นจะเสียภาษีนำเข้าในพิกัด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่เสียภาษีอากรนำเข้า ราคาก็จะค่อนข้างถูกลงแล้วก็สามารถที่จะแข่งขันได้ เมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าตัว EV ไนน์ EV ไนน์ นำเข้าจากเกาหลี ตัวคูณตัวแรกโดนไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นราคาจะกระโดด แต่ตัวนี้ราคาน่าจะจับต้องได้มากกว่าอย่างแน่นอนนะครับ โดยราคาจำหน่ายที่ประเทศจีนนะ รุ่นเริ่มต้นนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท อันนี้ราคาจำหน่ายในจีนนะ ซึ่งเอามาเทียบเคียงได้ แต่ไม่ใช่เป๊ะๆ เพราะว่าในจีนเนี่ยเขาก็จะมีเงิน subsidy อยู่ มีเงิน subsidize ช่วยอยู่ส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นราคาจริงๆก็คาดหมายกันเอาไว้ว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาท ถ้านำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนะมาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับเจ้าตัว EV ไฟว์ คันนี้ก็เล่าตั้งแต่ชุดโคมไฟด้านหน้านี้เลยครับ นี่เป็น แอล อี ดี คือใส่มาให้เต็มๆ ความสวยงามผมย้ำตลอดนะครับ ทุกคันแล้วแต่คุณชอบความสวยใครสวยมัน ตัวนี้ไซส์เนี่ยคือ ซี เอส ยู วี เลยเป็น เอส ยู วี ที่ไซส์ค่อนข้างใหญ่ครับ คู่แข่งโดยตรงแน่นอนครับใช่แล้วก็อยู่กับพวก Honda ซี อาร์ วี ถ้าเปรียบเทียบกับ Tesla Model Y ก็ถือว่าใกล้เคียงกันแล้วท้ายเนี่ยเขาใหญ่กว่านะนี่อยากให้มาดูทาง ทางด้านนี้นี่ด้านท้ายนะท้ายเนี่ยทรงทรงใหญ่เลยทรงสูงด้วยนะครับนี่คุณดู แล้วทุกอย่างออปชันต่างๆใส่มาให้ค่อนข้างเต็มนะครับโดยสเปคพื้นฐานตัวนี้เขายังไม่บอกแต่เราเช็คข้อมูลมาให้นะครับ มีหลากหลายรุ่นมีง่ายๆว่ารุ่นมอเตอร์เดี่ยวนะครับสองร้อยสิบห้าแรงม้าอันนี้น่าจะเป็นตัวถูกที่ตัวเป็นตัวเริ่มต้นแต่ถ้าเป็นตัวท็อปก็คือมอเตอร์คู่นะครับก็อยู่ประมาณสามร้อยกว่าแรงม้านะครับแต่ตัวนั้นก็ยังไม่ได้ออกยังไม่ได้ออกจำหน่ายนะแต่เราคาดว่ามีแนวโน้ม มีความเป็นไปได้ที่จะนำเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าไหนๆก็มาแล้วนี่เนาะก็ต้องมาเต็ม นะครับระยะทางวิ่ง ในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยแบตเตอรี่หกสิบหกกิโลวัตต์อาวเนี่ย วิ่งได้ระยะทางไกลสุดเขาเคลมที่ห้าร้อยสามสิบกิโลเมตรนะครับ และในรุ่น แปดสิบแปดกิโลวัตต์อาวระยะทางวิ่งเขาเคลมไกลสุดเลยคือเจ็ดร้อยแปดสิบกิโลเมตร อย่างที่ผมบอกไว้เราจะมาคุยกันที่ระดับแปดร้อยกิโลเมตรแล้วนะครับเนี่ยอันนี้คือระยะทางวิ่งที่เคลมไว้และ สิ่งสำคัญที่สุดคือแบตเตอรี่ที่เขาใช้สำหรับรุ่นนี้จะเป็น Blade แบตเตอรี่ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ เขาร่วมมือกันกับทาง บี วาย ดี นั่นเองนะครับก็คือแบตเตอรี่ก็จะอยู่ใต้ท้องแบบนี้ครับนี่นะนี่เห็นไหม ใต้ท้องตรงนี้แล้วดูพื้นที่ทางด้านหลัง กว้างนะแล้ว เบาะเบอะต่างๆอะไรเนี่ยงานเนี่ย ถ้าใช้คำว่าพรีเมียมผมว่ายังเกือบถึงเกือบถึงพรีเมียมงานเนียนดีนะครับแต่มันยังอีกนิดนึงนะ คือคือพอเราจับแล้วเนี่ยอย่างพวกแผงพลาสติกอย่างพวกนี้ครับ มันยังอีกหน่อยนึงแต่ถ้ามองราคานะถ้าขายอยู่ประมาณ ประมาณ ประมาณล้านนะล้านบวกลบนิดๆนะล้านต้นๆนะไม่เกินล้านห้าอะไรอย่างนี้นะผมว่าได้เลยนะครับก็ถือว่าโอเคแหละ ออปชั่นขึ้นอยู่กับออปชั่นที่เขาใส่มาให้ว่าจะใส่มาให้เยอะมากน้อยขนาดไหนอย่างไรนะครับ ใหญ่แต่อย่างคันนี้ที่คันที่มาโชว์นี่คือ ได้หลังคาสลูปได้โอ้โห อุปกรณ์มาค่อนข้างเต็มโดยเฉพาะระบบเสริมความปลอดภัยก็คือชุดใหญ่เลยเพราะฉะนั้นถ้าใส่ เอ ดัส มาเต็มชุดใหญ่อย่างที่ผมเห็นแบบนี้ประเมินค่าตัวคร่าวๆถ้าประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนบาทผมว่าก็น่าจะสมเหตุสมผลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ เกียร์แหละครับอันนี้เป็นการคาดเดาจากเรานะก็เดี๋ยวมารอดูคันจริงกันได้ในงานบางกอก International Motor Show นะครับในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ราคาค่าตัวอะไรก็จะอยู่ตรงนั้นเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขออนุญาตลาไปที่นี้สวัสดีครับ